ท่านสาธุชนผู้รับชมรายการทุกๆท่าน วันนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์ ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มาพบกับท่านในตอนว่าด้วยพรปีใหม่ ก็แลปีเก่าก็ดีปีใหม่ก็ดี ความจริงไม่ได้มีชีวิตไม่ได้มีจิตใจหรอก ปีเก่าก็ไม่รู้ตัวเองว่าฉันคือปีเก่าปีใหม่ฉันก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเองว่าฉันคือปี แต่จะใหม่จะเก่าก็แล้วแต่มันเกี่ยวพันกับคน กาลเวลานั้นคือ สิ่งที่ กำหนดสมมุติขึ้นแต่เป็นจริง วันอาทิตย์จันทร์อังคารเป็นเรื่องสมมุติก็จริงแต่มีจริงๆ เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราจริงๆ เดือนมกราคมกุมภาถึงธันวาก็เป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นแต่มีจริงๆ เกี่ยวพันกับชีวิตเราจริงๆเกี่ยวพันประการแรก ทำให้ชีวิตของบุคคลเจริญเติบโต ด้วยกาลเวลาที่ผันเปลี่ยนหมุนเวียน เมื่อเจริญเติบโตก็ไปถึงวัยกลางคน จากวัยกลางคนก็เข้าสู่วัยเกษียณแก่ชราภาพสุดท้ายก็จากโลกนี้ไป ก็ด้วยเวลานี้เอง นั้นเวลาจึงผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน มีวัฒนธรรมประเพณีของชนชาติต่างๆทั่วโลก ก็จะถือเอาโอกาสวันสำคัญสำคัญ แสดงไมตรีจิตมิตรภาพต่อกัน โอกาสเทศกาลวันปีใหม่นี้ก็เป็นหนึ่งในวันที่มีความหมาย ต่อมิตรภาพของการร่วมงาน ก็จะมีการส่งบัตรอวยพรที่เรียกว่าสคส หรืออวยพรทางใดทางหนึ่ง วันนี้ทางรายการขอเสนอพรปีใหม่ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามใหม่ ใหม่แรกคือความคิดใหม่ ใหม่ที่สองคือพูดใหม่ ใหม่ที่สามคือทำใหม่ อยากจะขอถือโอกาสนี้เชิญชวนท่านทั้งหลายให้ปรับปรุงความคิด อะไรก็ตามที่คิดแล้วเนี่ยมันคิดลบ คิดแล้วคิดตันคิดแล้วคิด ไม่ไปไม่ได้ให้เปลี่ยนความคิดเสียใหม่ ให้คิดว่าเราทำได้ มีหนังสือหลายเล่มกล่าวถึงเศรษฐีจำนวนมากเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จคือคิดว่าทำได้คิดว่าทำได้แล้วหาทางจะทำ ส่วนคนที่คิดว่าทำไม่ได้ก็จะตีบตัน นั้นจึงขอเชิญชวนทุกท่านได้มาคิดใหม่ คิดที่สิ่งที่เราจะ ทำในปีต่อๆไปนี้ว่าเราจะทำอะไรบ้าง เราทำอะไรที่ดีที่สุดในปีที่ผ่านมา เรื่องที่สองคือพูดใหม่ คำพูดที่สำคัญยิ่งนัก สามีภรรยาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็มาจากเรื่องคำพูดนี่แหละมิตรภาพจะเล้าฉานก็มาจากเรื่องคำพูดนี่แหละ เพราะฉะนั้นอยากจะให้เราพูดกันด้วยเหตุและผล พูดกันในสิ่งที่ยังไมตรีจิตให้เกิดขึ้น อย่าพูดเสียดสีอย่าพูดโจมตีอย่าพูดประทุษร้ายใส่กันในทางวาจาเพราะว่าทุกวันนี้สื่อสารมวลชนที่ภาษาอังกฤษที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมีผลมากคดีความในโรงในศาลขณะนี้เกิดขึ้นจากคำพูดเกิดขึ้นจากวาจามากมายหลายหมื่นคดีงั้นเรามาพูดใหม่ด้วยการที่เราจะไม่เบียดเบียนกัน ไม่กระทบกระทั่งกันในทางวาจา ใหม่ที่สามก็คือทำใหม่ ทำใหม่ก็คือความประพฤติหรือสิ่งที่เราจะลงมือปฏิบัติ อย่างเทศกาลเข้าพรรษาแต่ละปีแต่ละปีก็จะมีสุภาพบุรุษมาอธิษฐานจิตไม่ดื่มเหล้า ในระหว่างเข้าพรรษา ที่วัดก็เลยชวนว่าโยมเอาอย่างนี้ได้ไหม ดื่มซะในพรรษาสามเดือนแล้วก็หยุดนอกพรรษาเก้าเดือนอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ สามารถที่จะทำได้แบบใหม่ หรือถ้าหากว่าเรามีความไม่ประสบความสำเร็จเราก็ต้องหาเหตุตามที่พุทธเจ้าท่านสอน ถ้าหากว่าเราปรับปรุงชีวิตเราแบบนี้ ชีวิตเราจะเป็นชีวิตที่มีปีใหม่ทุกเดือนปีใหม่ทุกวัน ปีใหม่ทุกสัปดาห์ นั้นสรุปความก็คือว่าขอให้ใช้เทศกาลเนี่ย มาขับเคลื่อน มาขันน็อต ในการพัฒนาชีวิต ทั้งเรื่องจิตใจก็คือความคิดใหม่ ทั้งเรื่องวาจาก็คือ พูดใหม่แล้วก็ ทางกายก็คือทำใหม่ หากว่าเราสามารถที่จะปรับได้ปรุงได้ แก้ได้ไขได้ดังกล่าวมานี้ความสุขความสำเร็จก็จะบังเกิดมีแด่ชีวิตของเราเองขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายผู้ชมรายการท่านผู้ฟัง ทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญในห้วงปีใหม่นี้ประกอบกิจการงานอะไรก็ตามขอให้สำเร็จดังประสงค์จงทุกประการเทอญขอเจริญพร